เอ๊ะ เธอตรงนี้จะแบบเก็บได้หมดเลยเห็นไหม เนอะ
<laughs>
นี่ค่ะ จะลองฟันใจเย็นลูก อุ้ยน่ารักมากเลย เป็นมิกกี้เมาส์แมวกวักแล้วก็ดักแมวกวัก <laughs> แล้วก็มีตัวเล็กด้วยนะคะ 3,990 ส่วนตัวใหญ่
15,990 ค่ะ
ค่ะ เท่ากันตัวเล็กกับตัวใหญ่ นี่นะคะ หมีลอสโซ่มีทั้งหมด4 สี 499 บาท นี่ทุกตัวเลย
มนุษย์ต่างดาวแอเลี่ยนมีทั้งหมด
กรีนแมนค่ะ
4 สีเหมือนกัน ส่วนเป็ดนะคะก็จะมีทั้งหมด
นี่เธอต้องพาใครฉันด้วยเหรอ
เดี๋ยวไป
<laughs> นี่นะคะเขากวัก
น้องสติ๊ก
4,990
แม่น้องสติ๊ก
ราคาก็ประมาณชนี้นะคะ
น้องสติ๊กค่ะ
น้องสติชราคาเท่าไหร่คะ
300 บาท
3,990 บาทค่ะ
อ๋อ
นี่ไงคะ จะเป็นคู่คู่ละ อันนี้ก็จะเป็นคู่แน่เลย เพราะว่ากล่องมันเป็นคู่นี่ น้องสติชนะคะ 499 บาทนะคะ น่าจะเป็นตัวแบบนี้ นี่นะคะ ไซส์เล็กที่สุด 499 บาทนะคะ ยังมีขายอยู่นะ สนใจก็รีบมาเลยที่ไอคอนสยาม ตัวใหญ่ไหมล่ะ เออ